ไหวไหมลุงเบน
แดงอ่ะทีนะ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งไม่ต้องสนใจกำลังวิ่งเข้า safe zone อีกประมาณนิดนึงถึงแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
หนึ่งโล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 ห้า
จอดจอดพี่ตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
โดนเซิร์ฟอีกไหมเนี่ย
ไม่น่าจะโดนอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอาผมเลยอ่ะบล็อกบล็อกอะโดนฟันคู่เข้าเลย
แบกศพ
เจ็บแน่มันอยู่แล้วสวยเลย
เกาะเกาะอยู่ที่พื้นอ่ะเอาไปให้ลุงเบนหน่อย
รับ ตายตาย
เฮ้ย
สวยสวย
เอาเรื่อง เอส วี ดี
ผมไม่ได้
ไอ้เจ็บมันลงก่อนไง สวย
ตายหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่ง
อายุอายุ
ตัวตรงไหนตายตัวข้างบนเหรอตัว
อ่าเข้าวิ่งเข้าตายละ
ร้อย โคตรน่ารักเลย
โอ้โหสองด้วย
ไอ้เหี้ยมันถึงดาวลูกเราแล้ว
หันไปยิงแบบ
สวย
แก๊กๆอ่ะ
ตายตายตาย
สวยสวย
หน้าผมหน้าผมอยู่หน้าผมป่ะ อยู่หน้าผมเลยอยู่หน้าผมเลย มาล่ามาล่า
เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มีมุม
รับ
สวยสวยสวย
กี่นาทีแล้วเอ๊ะตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ศพเลยที่ศพเลยที่ศพเลย ที่ศพที่ศพมาไล่
ศพศพศพไหน
ศพเดิมศพเดิมหน้าผม ที่ผมปิงอ่ะ กูไวกว่ากูดีกว่าเว้ย แต่
เป็นแกกัน มา
ตีนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ลิมมันยังอยู่ที่เดิม
ผมไม่เห็นละตั้งนานละ
เฮ้ย
สวยเบน
เอ้าใครวะ
มา
มามามาดูผมมาดูผม
ข้างนอกข้างในเนี่ยที่เนี่ย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ข้างนอกข้างนอก
กด
เห็นแล้ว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 
อะไรนะ
ออติเนต
รับปะรับหนึ่งรับหนึ่งต้องต้องศพ
ล่วงล่วงล่วง
สวยสวย
control control
ตายตายตาย
ออติเนต control
ไหนอยู่
บานบานครับ
แรม ที่เดิมเลย
อันนึง
แรมเลย
ไอ้ พี อาร์ นี่มันใช้กระสุนอะไรวะโรทอ
เฮ้ย
พี อาร์ ใช้กระสุนจุดสาม
รับหนึ่งรับหนึ่ง
จุดสาม ศูนย์แปด
ตาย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 
ตายสวยครับลุงเบน
ใช่ไหม
ตาย
เรานั่นนะ
ปืนผมไม่เก็บเสียงประเด็น
คิว ไอ เอฟ นะคุณหมาล่า
โอเคโอเค
เปิดหน้าต่างนี้เปิด
ดีนะเก็บระเบิดควันมา
บอยบอย
นี่ไง
เปิดเมื่อกี้โผล่นานมาก
มันมีสองปิงตกใจหมด
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอาปิดไปละ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เว้ยอันนั้นตัวนั้นตัวอาร์ติน
เฮ้ยต้องปิงมีตัวหนึ่งล้นๆเลย
ข้างนอกข้างใน
ไม่ไม่ไม่แน่ใจน่าจะข้างในเพราะว่า
ผมเอามา
ล่างเกี่ยวหมดปะ
หายไปก็
ไม่ไม่ไม่ที่เก็บมามีแต่ เอ เค กับ M เอ็ม โฟร์
ตายไป
เอาสูตร
ไหนเก็บไปวันไหนเก็บไปวันไหน
อ้าวเฮียกระสุนหมดละ
ให้มันเปิดข้างล่างเปิด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกูรอมันโผล่อย่างเดียว
เออเออ
อ๋อลุงเป็นโดน
โดนแน่เลยเบส
เล่นไปเล่นไปตัวนั้นเล่นไป
ไม่ได้ยิงนะไม่รู้ไหนหรือเปล่าเราไม่ได้ยินเสียงมันยิงเลยนะ
รู้ตำแหน่งมันอยู่
จอจอมาหาผมหน่อย
แล้วดูโดน
ปัญหาคนนึงด้วยก็ดีนะ
โดนจริงด้วย
ลุงเบนเหรอลุงเบนโดนเหรอ
ไม่รู้แถว
โดนถ่ายโดนถ่ายโดนถ่าย
มันออกมาเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไล่ล่าลวงแล้วล้มแล้วล้มแล้วใจเย็น
แซ่บแซ่บยิงตูด sniper
สวยสวยปืนมาในนี้ป่ะลุงเบนพิตินป่ะถ้าพิตินน่าจะ
บอกหยุดดิบอกมันหยุด friendly friendly
ยิงขามันเลย
คิวจะไปไหน
เอ้า
พอพอ
เฮ้ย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  hold on bro hold on
มอบมอบมอบ
สลบสลบสลบ
ใจขึ้นมาบ้างใจขึ้นมา
วันไหนเอาหาผม
ทำไมอ่ะ
ไปยิงกัน
ประกันได้หรือเปล่า
ผมจะฆ่าตัวตายแล้วกลับไปเอาฮอ
นี่จะเอารถไงเนี่ยเอาของมาใส่รถนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขับ
ยอมไหมยอมไหมหรือว่าจะสู้ต่อยอมไหมยอมไหม
ผมไม่อยากวิ่งไป
ก็นี่ไงเอาของมาใส่รถ
เลยลูกเบน
ลุงเบนเร็วเดี๋ยว
ตัวไม่ว่างตัวไม่ว่าง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวเพื่อนมันมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มันวิ่งไปทางนั้นตัวนึง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มันวิ่งไปทางนั้นตัวนึง
ตายปะ
ตายตายตาย
สวยสวยเลยเป็นปากดี
มีตัวอยู่ในบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงฟาวเสียงฟาว
ไอ้เหี้ย โอ้โหเจอเจอไปดีครับผม
ไม่เห็นตัวแต่เห็นเป็นซอมบี้วิ่ง แล้วมันปิดประตูมันปิด ซอมบี้มันอออยู่หน้าห้อง แล้วก็ตรงมาแดงเห็นตัวเฟชชี่มาเก็บของ
มาแล้วชุดดำชุดดำชุดด
ล้ม
สวยลูกเบน
มีตัวนึง
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
มันก็หมอบอยู่นั่นแหละ
ในฮอเลยเปิดฮอ
เหี้ยอยู่นี่
อยู่ในบ้านใช่ไหม
นอก
นอกตรงไหน
นี่เจ็บหนักนะ ขาก็พลิกเจ็บตายหนึ่ง
สวยพี่
ตายไหมตายจริงเปล่า
ไม่ตายนะ
สลบ
มันล้มเลยไม่ใส่หมวกอ่ะเนี่ย
ตายตายตาย
เหี้ยหมอเจอเจอเจอ
เจอตรงนี้ นี่นี่นี่นั่งนั่งลงลง
ตายละตายละ
นั่งนั่งนอนนอนอยู่
ตายละตายละ
ไป
สวยสวย
ไอ้วัน
โอเค
รางรถไฟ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 เลยนอนอยู่บนรางรถไฟเคลียร์ไหมรางรถไฟนอนอยู่บนรางรถไฟอ่ะ
หายหนึ่ง
คอสมอสแต่ตัวที่ยิงพี่อ๋อก็คอสมอสดีกว่า
มันนอนอยู่บนรางรถไฟ
มันบัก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 
อีกตัวนึง
ใกล้กัน
ไหนไหนไหนเข้ามาตัวนึง
ยังอยู่
นี่ยังไม่ตาย
มันบักสวย
เมื่อกี้สไนยิงมานะแปะลงมา
ยังยังยังมียิงอยู่ยังมียิงอยู่
หาแล้วดูไปโดนแล้วสวยสวย
จัด
ตัวหนึ่ง